โอ้โหมีแต่ คือเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยร้านขายส่งจักรยานญี่ปุ่นจริงๆที่มันเยอะแยะหาเนี่ย อันนี้จะทำอะไรนะ
ให้พี่ปั่น
ปั่นทำไม
ปั่นให้พี่เลยครับผมอยากให้พี่เอาไปใช้เลย
เฮ้ยไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ให้ให้เดี๋ยวผมให้พี่
อ่า สวัสดีครับคราวที่แล้วมาช่องจอมนะตอนนั้นด่านชายแดนยังไม่เปิด แต่วันนี้เปิดแล้วนะมาดูความคึกคักกันว่า ความรู้สึกที่เหมือนเดิมเป็นยังไงเหมือนเดิมก็คือว่าเป็นสภาพของตลาดช่องจอมครับโดยที่ ไม่มีภาวะโรคระบาดไม่มีการปิดด่านชายแดนนั้นเนี่ยคือเปิดแล้วเนี่ยคนมาเที่ยวเต็มเลยอันนี้ร้านขายจีน เราจะเดินไปเรื่อยๆนะ จะไม่พูดอะไรเยอะ อันนี้ร้านสบู่ สบู่เยอะนะ ร้านเครื่องมือช่าง อันนี้ผมจะเดินไปเรื่อยๆอย่างไม่มีจุดมุ่งหมายนะเพื่อให้เพื่อนๆชมบรรยากาศ ร้านชุดชั้นในก็มี อันนี้ร้านแบบแกดเจ็ตนะ มีทุกอย่าง อันนี้ก็พูดเล่นใช่ไหม ขอบคุณครับ อันนี้ร้านกาแฟ มาเดินถ่ายคลิปที่ตลาดก็ต้องระวังอันอันหนึ่งนะก็คือเรื่องเพลงลิขสิทธิ์อ่ะ ชอบติดเข้ามาในเพลงไอ้ชอบติดเข้ามาในคลิปอ่ะต้อง ผมต้องพยายามแบบทำให้ไม่ติดลิขสิทธิ์ก็คือ เอาออกนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่ว่าเขาเปิด ความรู้สึกตลาดช่องจอมนะคล้ายๆตลาดโรงเกลือนะแต่ว่าจะเล็กกว่า อันนี้ร้านขายของทหารนะ เฮ้ยมีแต่กระเป๋าสวยๆเลยดูหน่อยสิ เดินเข้าไปดูนะสักหน่อยไหม เข้าไปดูสักหน่อยไหม นี่ รองเท้าทหารก็มีนะ รู้สึกรองเท้าจะเยอะนะเฮ้ยมันของใหม่เลยนะเนี่ย เนี่ย จริงๆได้สักคู่ก็ดีนะเอาไว้ใส่เวลาไปเดินตามทุ่งนานะ โอเค เพื่อนๆจะสังเกตนะตั้งแต่ผมไปถ่ายคลิปตลาดโรงเกลือนะทุกๆร้านนะ จะมีศาลจีนแบบนี้ครับเล็กๆอ่ะเพราะว่า จะเป็นคนเขมรเชื้อสายจีนนะครับเหมือนกับบ้านคนไทยอ่ะที่จะมี ศาลเจ้าจีนแบบเนี้ย ร้านผ้าไหมครับ นี่ก็ผ้าถุง มีพระมาซื้อของนะครับ อันนี้ร้านของเล่นเด็ก โอ้โหมีแต่การก่อสร้างนะตลาดช่องจอมต่อไปจะเป็นปูนหมดหรือเปล่าเนี่ย จะไม่ใช่เพิงแบบนี้แล้ว เอ้รู้สึกที่นี่จะมีเสื้อผ้าทหารเยอะนะ มารีน เฮ้ย เสื้อคลุมนี่ก็สวยดีเนาะ เดี๋ยวถ่ายเสร็จค่อยมาเดินถามเขาดีกว่า แต่รู้สึกรองเท้าทหารจะเยอะนะ แล้วก็อุปกรณ์เต็นท์ ไปดูพวกของอย่างอื่นดีกว่า ไปทางนี้แหละทางนี้แหละ
มันแน่นดี
ไปไป โอเคเราจะไปโซนนู้นเลยนะตลาดข้างหลังที่เป็นโซนใหม่
มีหมออาจารย์ดอก
មានមានជើងវានេះមានขาវា
อันนี้ร้านขายเครื่องจักสาน เพื่อนๆใครที่กำลังสนใจจะมาเที่ยวตลาดช่องจอมนะดูวิดีโอนี้เป็น ภาพประกอบการตัดสินใจได้เลยนะถึงความคึกคัก ดูร้านขายกระเป๋าเขาซี่ วันนี้วันเสาร์นะ คนเยอะมาก จัดเต็มแล้วครับร้านไม่มีว่างแล้วนะ นี่ใครที่ชอบเครื่องนอนแล้วก็พวกเครื่องจักสานนะครับจะอยู่โซนด้านหลังนะ ด้านหลังนี้ ด้านหลังนี้ เคอรี่ตลาดช่องจอม เฮ้ยนี่ไงเสื่อหวายใครจะสนใจนะ
เสื้อไหวไหมครับ
เสื่อหวายผืนละกี่บาทครับ
อันนี้พันสี่อ่ะ
หนึ่งพันสี่นี่ยาวกี่เมตรครับ
สอง
ยาวสองเมตร
ใช่
อันนี้กว้างเมตรหกสิบเนาะ
หกสิบกว่า
เมตรหกสิบ
หกห้า
อันนี้พวกกระด้งนี่มาจากเขมรหมดเลยนี่ครับ
ใช่ใช่
อ๋อแสดงว่าเฮ้ยผมเคยเห็นกระด้งอันนี้เอาไว้ตากปลาเนาะที่มันตาตาหางเนี่ยเนาะ
ใช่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 
กระด้งตาหางครับ
อ่ามันตากล้า
ตากปลาอันนี้อันนี้ฝัดข้าวเนาะ
ใช่ใช่
อันนี้อันนี้ฝัดข้าวฝัดข้าวจะไม่มี รูนะ
ใช่
เฮ้ยร้านพี่เขาใหญ่มากเลยนะเนี่ย มีพวกโต๊ะด้วย
อันนี้เขายูทูบใช่ไหม
อะไรนะครับใช่ครับ
โอ้
จับปลาต้องทาชะลักอย่างนี้ด้วยนี่
ไม่ก็มีคนเอาไปทำโคมไฟก็ได้ครับผม
อ๋อทาให้สวยๆเฉยๆเพราะจริงๆไม่ต้องทาก็ได้เนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
อ๋อเต็มเลย อ่ะกลับกลับ เนี่ยมีแต่ร้านขายของเครื่องจักสาน เนี่ยเหมือนที่ตลาดโรงเกลือแบบเนี้ย อ่ะเพื่อนๆด้านหลังนี้ส่วนมากจะเป็นพวกเครื่องจักสานนะ แบบนี้นะ เครื่องจักสานแล้วครก เดี๋ยวเราจะเดินดูแถวที่ขายเครื่องครัวนี้หนึ่งรอบนะไม้กวาดพวกของเกี่ยวกับบ้านๆนะแล้วเราจะไปดูตลาดจักรยานเลย ร้านเนี่ยใหญ่ที่สุดในช่องจอมเลย ร้านเครื่องครัวครับ เดี๋ยวเดินในมุมหนึ่งซิ เออ อันนี้ร้านเครื่องครัว นี่ดูจักรยานดีกว่า มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็มีนะเหมือนที่โรงเกลือเลย นี่ไงจักรยานแต่ว่ารู้สึกทางนี้กำลังปิดปรับปรุงครับ แต่ว่าไม่เยอะเหมือนแต่ก่อนนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาย้ายไปอีกฝั่งหนึ่งของถนนด้านทิศตะวันตกเดี๋ยวพาไปดู เพราะนั้นนี่ก็ยังเหลืออยู่นะจักรยาน เสื้อชูชีพ เพื่อนๆนี่คือวิวโดยรวมของตลาดช่องจอมนะ เนี่ยตลาดใหญ่อยู่ทางฝั่งนี้นะ แบบนี้ อันนี้เป็นทางเข้า แล้วที่ผมจะพามาดูก็คือฝั่งด้านทิศตะวันตกก็คือฝั่งนี้ครับก็เป็น ตลาดที่มีสินค้าน่าสนใจเหมือนกันนะส่วน ส่วนด่านชายแดนช่องจอมจริงๆนะไปอีกประมาณสองกิโลนะครับจากตรงนี้นะ ข้ามมาปุ๊บเจอสุ่มเลย สุ่มไก่ไม้กวาด เดี๋ยวเดินไปดูทางนี้นะ นี่ไงมะขามป้อมใครกำลังหาเอาไปดองนะ เผือกมัน มะม่วง อันนี้ จำชื่อไม่ได้แล้ว อันนี้ร้านผลไม้ตลาดช่องจอม อันนี้เพื่อนๆจะสงสัยว่าอะไรนะอันนี้ขี้ไต้นะ ที่มันจะอยู่ต้นยางครับเขาจะเผาไฟ ที่ลำต้นของต้นยางอ่ะอันเนี้ย แล้วก็จะได้ไอ้น้ำมันยางนี้มาครับแล้วก็มาทำไต้ โดยเอามาผสมกับพวกขี้เลื่อยครับ อันนี้รู้สึกอันนี้ผมไม่ใช่ กลอยหรือเปล่านะนี่ กลอยอันนั้นมันแก้ว อันนั้น เฮ้ยมันมี มันเยอะเลยนะว่า น้ำผึ้งเดือนห้า ไอ้นี้ใช่กลอยไหมครับ
นี่มะพร้าว
อันนี้มันป่านะครับ
มะพร้าว
อ๋อแล้วอันนี้ล่ะครับ
นี่ก็มันค่ะ
มันเหมือนกันนี่
มันอีออนมันงูเสือ
อ๋ออันนี้หาในป่าหรือว่าปลูกครับ
ปลูกค่ะ
ปลูกใช่ไหมครับ อ๋อ แต่อันนี้เผือกเนาะ
นี่เผือกค่ะ
ไอ้นี่ก็เผือกใช่ไหมครับ
นี่ก็เผือกค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ <laughs> โอเคเดินดูต่อครับ เฮ้ยกาแฟสดเซาะกราว เห็นแล้วจักรยานทางนู้น นี่ไง ร้านจักรยานฝั่งตรงข้าม เฮ้ย จี๊ป เฮ้ยจี๊ปมีหลายคันนะ นี่ไง โหครับร้านนี้มีมอเตอร์รู้สึกมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านี่จะเป็น gadget ใหม่ของคนที่ชอบ ชอบแนวสองล้อนะ แต่ว่าพวกนี้จะเป็นจักรยานญี่ปุ่นทั้งหมดนะ จักรยานญี่ปุ่นครับ อ้าวสวัสดีครับ เฮ้ยนี่มันโกดังจักรยาน ที่ใหญ่ที่สุดของช่องจอมครับอยู่ที่นี่ครับ <laughs> อันนั้นตลาดช่องจอมครับอยู่ทางฝั่งตรงข้ามนะทางนี้ มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เพื่อนๆดูดูโกดังจักรยานมือสองญี่ปุ่นเขานะยาวไปถึงนู่นนะ โอเคเราไปชมร้านจักรยานที่ใหญ่ที่สุด ของช่องจอมไปชมไหมครับ
ตรงนี้ที่ข้างใน
อันนี้เถ้าแก่ชื่ออะไรครับ
คือดาราครับ
ดาราปะอ๋อตามชื่อร้านเลยเลย
ใช่ครับ
ร้านดารา
ถ้าช่องจอมนี่เราเขียนร้านเจลาครับแต่
ร้านเจรา
นี้ถ้าลูกค้าคนไหนที่เขาอยากเอ่อรับไปขายต่อแบบมือสอง
ครับ
ญี่ปุ่นครับแม่บ้านนะครับ
ลงตู้เองจากญี่ปุ่น
ใช่ครับของของดีๆครับ
ครับ
ของเป็นเกรดเอเลยครับแล้วก็ช่างฝีมือทำจักรยานสูตร
ครับ
ทีนี้ไอ้พวกนี้มันเป็นกองที่เราเพิ่งลงตูใหม่ๆ
ครับ
ครับแต่ทีนี้เราซ่อมเสร็จแล้วครับ
อ๋ออันนี้คือพร้อมพร้อมปั่นเลย
ใช่ครับพร้อมปั่นเลย
อ่าน้องพาไปดูหน่อยครับ
เอาครับ นี่ถ้าสภาพแบบนี้ยังยังไม่ล้างไอ้ไอ้ยังไม่เคลือบเงาน้องเพิ่งล้างเสร็จ
ถ้าอย่างนี้กี่บาทครับอย่างนี้
เอ่อถ้าส่งก็มีราคาส่งให้ถ้าเราขายปลีกหน้าร้านก็พันกว่าครับ
อ๋อปีละพันกว่าแต่ถ้ามารับก็จะถูกกว่านี้มาก
ใช่ใช่ครับเพราะว่าเราคิดเป็นจำนวนครับ
อ๋อรู้สึกว่าร้านนี้จะมีจักรยานแม่บ้านหลายแบบเลยเนาะ
ในบ้านกับเอ่อรถพับแบบด้าฮอนก็มี ครับ แบบจิ๊บก็มีแบบมินิก็มีมันมีทุกอย่าง
ครับ
แบบนี้เป็นดาฮอนไอ้พวกนี้เราไม่ได้ทำเพราะว่าไม่มีลูกค้าสั่ง
อ๋อไม่มีลูกค้าสั่ง
ครับ ครับถ้าสั่งเราก็ทำไว้ให้เลย
ครับแล้วพวกจักรยาน fixed gear นี่เป็นที่นิยมไหมครับ fixed gear
แล้ว เกียร์ไม่ค่อยมีครับเพราะช่องจอมเราในส่วนมากเขาเน้นมีเกียร์เออแม่บ้านมีเกียร์กับไม่มีเกียร์กับรถพับ
อันนี้พวกอะไหล่แยกนะครับพวกเนี้ย
ใช่ครับเวลาเราลงตูมาเขาต้องแยกอย่างนี้ พอเราทำเราต้องเอามาประกอบ
อ๋อ ครับ เอาจักรยานไปรษณีย์ญี่ปุ่นก็มีเนาะ
ก็มีครับมีมีทุก
สีแดง
ครับ นี่แบบนี้อันนี้โซนของเขาแบบเคลือบเงาครับ แล้วร้านเรามีทั้ง มือหนึ่งมือสองไฟฟ้ามีหมดนะครับ ครับ
โอ้โหมีแต่ คือเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ยร้านขายส่งจักรยานญี่ปุ่นจริงๆที่มันเยอะแยะหาเนี่ย
อันนี้ฝ่ายซ่อมครับซ่อมนี่ก็คือลงจากกองมาอย่างนี้เราซ่อมซ่อมเสร็จเราเอาไปล้างแล้วก็เคลือบเงาแต่สภาพของญี่ปุ่นเดิม
ครับ
เดิมนะ ถ้ามือหนึ่งมือสองมือสองมือหนึ่งก็มีนะครับมือหนึ่งก็มีขาย
ถ้าถ้าสามล้ออย่างนี้กี่บาทครับ
สามล้อ อันนี้หมื่นกว่าครับหมื่นประมาณหมื่นห้านี่มีมันมีหลายรุ่นหลายราคาแล้วพวกนี้แปดพันกว่า มันมีแบบ
อันนี้เป็นของจีนใช่ไหมครับ
ของบางคันก็จีนบางคันก็ไต้หวัน
ไต้หวัน
ครับนี่ถ้าเป็นอย่างนี้มันมี หน้าจอดิจิตอลมีไฟเลี้ยวมีกระจกมีที่ปั่น ครับ
อ๋อมันมีเหมือนรถยนต์เลยเนาะ
ครับ ครับครับครับเหมือนรถยนต์เลย อันนี้ชาร์จแบตที่หนึ่งไปได้ประมาณแปดสิบกิโลครับใช่ครับอันนี้ประมาณพันห้าพัน
พันห้า
ครับครับ
สวยเนาะ
ครับ
เฮ้ยจักรยานพับทางนี้ก็เยอะดิ
อันนี้ แต่เราเอามาโชว์ขายบ้างเพราะว่าบางทีลูกค้าเขาสั่งแล้วก็ถ้าไม่มีออเดอร์เราก็ทำมาขายหน้าร้าน
ร้านนี้เบอร์โทรเลยครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สามศูนย์
ศูนย์สามศูนย์
สี่สี่แปดเจ็ด
สี่สี่แปดเจ็ด
ครับชื่อดารา
พี่พี่ดาราใช่ไหม
ครับ
อันนี้เป็นโตโยต้าอะไรนี่
ได้ครับไฮแลนเดอร์
ไฮแลนเดอร์เฮ้ยอันนี้มันเหมือนจิ๊บเชโรกี
ครับ ครับ
เฮ้ยมันเหมือนจิ๊บจิ๊บแกรนเชโรกีแล้วเนี่ย
ครับดูทะเบียนฝั่งกัมพูชาอย่างนี้ครับทะเบียนนี้เขาจะมี คิว อาร์ code ครับเวลาเราแค่สแกนมันก็ก็ชูมา
โอ้โหไม่ธรรมดาครับจากพนมเปญพนมเปญไม่ใช่ใกล้ๆนะจากตรงนี้วันนี้ขอบคุณเท่าแก่มากครับพี่ดาราครับสวัสดีสวัสดีครับ
ครับครับครับ
อันนี้จะทำอะไรนะ
ให้พี่ปั่น
ปั่นทำไม
ปั่นให้พี่เลยครับผมอยากให้พี่เอาไปใช้เลย
เฮ้ยไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ให้ให้เดี๋ยวผมให้พี่ เผื่อ ถ้าพี่อยากพับรถก็ใส่ได้นะครับนี่ ถ้าเราเอารถเก๋งมาอย่างนี้เราก็พับ ก็เข้าใจการพับอยู่นะเดี๋ยวผมฉีด สนิมให้มันออกหน่อยจะได้พับง่าย
เฮ้ย เพื่อนๆดูเท่าแก่เขาจะให้จักรยานเลยนะ อันนี้ตอนสุดท้ายของรายการแล้วนะมีเรื่องจะเล่าให้ฟังนะสนุกเหมือนกัน เท่าแก่ร้านจักรยานดารานะเขาให้ จักรยานญี่ปุ่นมือสองของผมเอ่อ ให้ผมมาคันหนึ่งนะผมก็รู้สึกดีใจนะแล้วก็ขอบคุณมากเนี่ยจากญี่ปุ่นเลยนะ เห็นไหมมีทะเบียนด้วย อันนี้เป็นทะเบียนจักรยานของญี่ปุ่นนะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสนะครับ ผู้ให้ย่อมเป็นที่รักอันนี้แหละใช่เลย วันนี้ก็รู้สึกสนุกเป็นวันที่สนุกอีกวันหนึ่งนะแต่เนี่ย ร้อนมากในรถเนี่ยแล้วก็กล้องเริ่มร้อนแล้ว ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับการมาเที่ยวตลาดช่องจอมหลังจาก ชายแดนเปิดอย่างเป็นทางการแล้วแล้วก็ตลาดเปิดอย่างสมบูรณ์แบบแล้วแล้วคนเยอะมากเลยวันนี้ ใครจะมานะไม่ผิดหวังนะ ผักผลไม้ป่านะ พื้นบ้านใช่ไหมจักรยานมือสองเสื้อผ้าทั้งมือหนึ่งและมือสองของใช้ ในครัวเครื่องสนามอุปกรณ์เครื่องจักสานนะมีหมดเลย วันนี้นะครับขอจบลงแต่เพียงเท่านี้แหละสวัสดีครับ